สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาในช่วงฮาโลวีนค่ะทุกคน
<chuckles>
นี่ข้าวกะเพราไก่ไข่คน เค้กเวลเลตแล้วก็ เมนูลดความอ้วนอย่างเราก็ต้อง สลัดสิจ๊ะน่ากินมากก็จะมีไข่ มีเบคอน มีมะเขือเทศ มีแฮม มีโอ้ยน่ากิน แล้วก็ น้ำสลัด อันนี้ของแม่นะคะ เมลอนปั่น อยู่กันที่นี่เลยจ้าทุกคน คอกกี้ คอกฟี่หรือคอกกี้ <laughs> เอาดีๆ <laughs> อ่านว่าคอกฟี่นะทุกคน ในร้านก็จะเป็นแบบว่านั่งชิลๆด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็สองคนก็ นั่งด้านนอกนะคะ ทุกคน เป็นประมาณนี้ค่ะ อยู่ในโรงแรมนะ เดี๋ยวเหมียวให้ดูบรรยากาศรอบๆ เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ร้านจะตกแต่งแบบว่า อิดๆหน่อยนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก นี่ เดี๋ยวเรามาดูแม่กับเหมียวกินกันดีกว่าทุกคน
<chuckles>
กินเลยจ้า
จ้า
นี่ โอเค แม่กินเลย
กินเลยนะ
ลุย ใช่
โอ้โหโอ้จานใหญ่เลยนะแม่แอ๋ว <chuckles> จานหนักมากอ่ะ
หนักไหม
หนักมาก อือหือ
ของแม่ให้ดูใกล้ๆ จะเป็นประมาณนี้นะคะ
<chuckles> โอ้โห
กะเพราไก่ไข่คน แล้วก็มีน้ำเมลอนด้วย
อ่า อือหืออร่อยเลย
ของเหมียว อันนี้เค้กเวลเลตอะไรสักอย่าง
อืมอร่อยจัง
เพิ่งจะกิน อร่อยแล้ว
อืม
<laughs> น
อืมอร่อยี่
อร่อยจ้า
อร่อยอร่อย
โอเค
กะเพรา
กินไปเลย
อืม โอ้จานใหญ่มาก
ได้ไหม
เนี่ยสั่งจานใหญ่อย่างนี้นะ
ไม่ใหญ่อ่ะ
แต่ จานแหลมๆมัน
อันนี้ให้คนดูหนึ่งคำ
<chuckles>
ยังไงรสชาติมาก
อืมรสชาติอร่อย
ดีเนาะ
อืมดี
อืม
ข้าวนุ่มมากเลย ข้าวเหมือนที่บ้าน <chuckles>
ช่วงเย็นไม่รู้จะกินอะไรอะทุกคนก็แบบวันนี้มาถ่ายแบบประมาณช่วงเย็นๆแล้วแหละ ร้านเนี้ยมันจะอยู่ในร้านโรงแรม อยู่ในโรงแรมพีรูดนะทุกคนถ้าใครมาก็ แวะมาได้ มันจะอ่านว่า Coffee ร้านเนี้ยอ่านว่า Coffee นะ
<chuckles>
มุมถ่ายรูปเยอะส่วนใหญ่ตรงนี้เขาจะเอาไว้แบบจัดงานแต่งหรืออะไรแบบเนี้ยรอบๆ
แสดงมากว้างหนูมันจะแต่งงาน
กว้างกว้างกว้าง กินน้ำแม่ลองกินน้ำลงแล้วอร่อย
อร่อย ลองชิมดู
อืม
น้ำ
อุ้ยหก
น้ำปั่น
เป็นไง
อร่อย ไม่หวาน เท่าไหร่
ไม่หวานเท่าไหร่
หวาน หวานกว่านี้ก็กินไม่ได้ลูก
อือหือ
<chuckles>
เห็นไม่กินชานมไข่มุกตลอดอะ
ก็หวานขึ้น อันนี้มันเป็นคนละอย่างกันนะลูก
มันคล้ายๆกันอะ มันจะคนละอย่างไง
<chuckles>
อ๋อ
ขนมไข่มุกอันนี้มันคนละอย่าง
โอเค
จานใหญ่จริง
หกกระจาย
<chuckles> ไม่เคยนะ
หก อร่อยมาก มาหาเรื่องพูดดิอย่างเงียบ
อร่อยมาก
หาเรื่องคุยหาเรื่องคุย ไม่อย่างเงียบดิ
ไม่เงียบ
มันเงียบแต่มันพูดนะทุกคน
<chuckles> กินอย่างเดียวไม่สนใจเลย
เพราะนั่นแหละต้องพูด <laughs> บอกหาเรื่องคุยไม่พูดแต่ไม่เงียบอะไรวะ
<laughs> อืม
ตลกซะแล้วอะ
อืม ข้าวนุ่มเลย
นุ่มดีหรอ
นุ่มดี
ยังไม่ได้ชิม
แต่ข้างนอกมันก็อากาศดีนะเนี่ย
นี่มีรสตีดๆด้วย
<laughs> รถไข่ อืม มีคนเยอะเปล่าเนี่ย
ไปหมดแล้ว
เปิดเช้าแล้วเปิดเย็น
บ่าย9 โมง ถึง1 ทุ่ม
อ๋อ
ทุกวัน
ไม่ก็ชั่วโมงก็ปิดแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยจ้ะ อร่อยมาก
ตั้งใจกินมากทุกคนให้ดู นี่เสื้อในด้วยเสื้อในหลุด
ให้คน
โชว์เสื้อในไปเลย
<laughs>
นี่เก็บเสื้อไปแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
ตั้งใจกินมาก
อืม อร่อยมาก
นี่ขนาดตาไม่เห็นนะเนี่ยกินโคตรไวอะ
<laughs> อาจารย์เห็นขนาดไหนไม่รู้
แทบจะแบบว่า2 วิแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs>
นี่ตาไม่เห็นนะ กินโคตรไวอ่ะ
อืม
นี
น่าจะไปกิน่แค่อยากกินข้าวนะเนาะ
กินแบบเรียบร้อยนี่เราเป็นกินเรียบร้อย
ไม่เหรอน่าจะไปแข่งกินข้าวนะเนี่ย
เออถ้ามีแข่งกินข้าวหนูส่งแม่ดีกว่า
<laughs> นั่นแม่ชนะแน่เลย
หนูว่างั้นแหละ
<laughs>
แซ่บไหมจ๊ะ
แซ่บมาก
อร่อย
อร่อย อร่อยมาก
พี่เก๋บอกว่าอะไรรู้ป่ะแม่กินเข้าไปยังไม่ทันเคี้ยวเลยแม่ก็บอกว่าอร่อยแล้ว
<laughs>
พี่เก๋เขาดูอยู่ที่บ้านไงเขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าแม่กินเข้าไปยังไม่ทันเคี้ยวเลยแม่ก็บอกว่าอร่อยแล้ว
จริงเหรอ อร่อย อะไรอร่อยหมดเลย
นี่
อืม
ข้าวยังหวานอะ ของหวานรออยู่นะจ๊ะ
<chuckles> หวานเจี๊ยบข้าวเปล่าหวาน
หวานเจี๊ยบนะ
ข้าวเปล่านี่ยังบ้าน
โอ้โห นี่
เอาพี่เก๋เขาก็รู้ใช่ปะ
ดู หมดแหละส่งลิงก์ให้เขาดูไง
อือ จริงอ่ะ
นี่เต็ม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 
อ่ะแล้วแจ้งยังดูทุกคลิปอ่ะ ไม่แบบดูด้วยเหรอรู้ทุกคลิปเขาบอกว่าอย่างนี้ดูปุ๊บก็รู้เลยเขาว่าอย่างไง
ใช่ ใน ยูทูบเบอร์แล้วหนึ่ง
<laughs>
ให้ดูบรรยากาศตอนเปิดไฟดีกว่าทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่อุ้ย นี่มันจะเป็นประมาณนี้ เปิดไฟก็ มุมถ่ายรูปเยอะนะทุกคนใครมาตรงเนี้ย ผ่านมาก็อย่าลืม นี่บรรยากาศดี ไม่มีคนเลยไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเหมียวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่อีกฝั่งหนึ่งทุกคนเป็นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้อะตรงนี้เขาเอาไว้จัดแบบงานแต่งหรือว่างานอะไรแบบเป็นพิธีอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เหมียวจะเห็นว่าคนเมืองกาญชอบมาจัดงานแต่งตรงเนี้ยไอ้ตรงขาวๆนี่มุมถ่ายรูปเยอะเขาเก็บไปหมดละ เดี๋ยวเราไปดูแม่ก่อน เนี่ยถ้ามุมเนี้ยถ่ายรูปเหมียวว่าสวยนะ เนาะ อ่ะมุมนี้มั่ง เอาให้ครบแบบ365มุมไปเลย
<laughs>
นายกินพริกเข้าไป คุณจะเผ็ดไหม
หืม
เอายังไง เอาแล้ว คายไหม คายไหม คาย
อร่อย <laughs> เผ็ดไม่เอาวางนี้
ไม่เผ็ด มันเป็นพริกแบบอีนี้
ลูกหวานเหรอ ลูกเผ็ด
พริกชุบน้ำตาล <laughs> มาถึงของหวานจ้าทุกคน เราจะพลาดได้อย่างไรใช่ไหม ขอชิมอันนี้ก่อนนะ อร่อยอ่ะ อร่อยเลย อือหือ ขอกินอันนี้คำ
<laughs>
ขำอะไร
อร่อย
ขำอะไร
อร่อยอร่อย หลอดเนี้ยมันต้องเอาหลอดใหญ่นะเนี่ย หลอดเล็กแล้วมันดูดไม่ขึ้นเลย
มีอะหนูสลับให้แม่ไง
<laughs> จริง
ขอโทษ
จริงเหรอ
ไปโทษเขาเฉย ให้แม่กินมั่งเอาออก แม่อ่ะ
เนี่ยเหรอ ไม่เอากินแล้ว
แล้ว
มันช้อนไงเนี่ย
ใช่
สักเลยใช่ปะ
ใช่ มันเป็นเค้กแบบสูงๆอ่ะแม่
อืม
แม่โคตรน่ากังวลอ่ะทุกคน
<laughs> ไม่กังวลหรอกว่ามันจะได้ไหมเนี่ย
ได้กินเลย ด้วยความที่อยากเป็น YouTube นะทุกคน เราจะไม่ท้อ
<laughs> อืมอืม
อร่อยปะ
อร่อย
นี
อืม่ อืมเป็นครีมมันเป็นไร
มันเป็นเค้กแบบ เวลเลตแหละแม่ เขาเรียกว่าเวลเลต
เอออร่อยนะเนี่ย
แปว
อืม
<laughs>
อืมตักสูงๆ
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วโอ้
อืม ตักสูงๆ
นี่ การกินไม่ใช่เรื่องอุปสรรค
<chuckles> ตักเบาไม่ได้ตักหนัก <chuckles> อืม
อ๋อ
เนี่ย
นี่นี่
ไม่ต้องไปกลัว
นี่นี่ เละไปเลยทุกคน <laughs>
<chuckles>
โอ้โห อาม
อืม
นี่
<chuckles>
บอกแล้วไม่ใช่เรื่องอุปสรรค
<chuckles> มันต้องวุ่นวาย ปัญหาเยอะ หืม <chuckles>
แม่สักจนมันเละแล้วอะ
อืม อืมข้างไหนมีข้างไหนมั่ง มือ <chuckles>
โอ้โห ฟันแดง โอ้โห
<chuckles>
โอ้ my god
อืม
เรามาถึงจุดนี้แล้ว
เอากระดาษ <chuckles>
มันไม่มี
อุ๊ย ร้านนี้ไม่มีกระดาษเลยเหรอ
มีเดี๋ยวขอให้อยู่ข้างใน
อืม เออเช็ดมือเนี่ย <laughs> ช้อนมันตักไม่ได้อะช้อนมันน้อยเกิน <chuckles>
<laughs> ช้อนเล็กหรือเปล่า โอ้โห
อืม มือเนี่ยง่ายดีอยู่ตรงไหนรู้ <chuckles> รู้จักลีมาก <chuckles>
โอ้โห
อืม
นี
อืม่ ไม่ต้องกลัว หมด